อ้าว เราจะมาลองตั้งค่าหน้าจอดูนะครับ เราจะมาตั้งค่ารอบหน้าจอดูนะครับ ผมตั้งรอบไว้ที่ หกพัน รอบก่อนหน้านี้ เราจะลองตั้ง เพราะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา เราจะลองตั้งให้มัน แปดพัน รอบปกติเหมือนเดิม มันจะมีปุ่มสองปุ่มนะครับ นี่ครับ ขอแนะนำมานะ เดี๋ยวให้ปิดกุญแจ แล้วก็กดนี่ กดตัวนี้ค้างไว้ นะครับ แล้วก็บิดกุญแจใหม่ อ๋อ ไม่ได้กด เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้คือ โอเค ได้แล้ว นะครับ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ หกพัน รอบนะครับ หกพัน รอบ เวลาเรากด มันก็จะเปลี่ยนไป ขอตั้งไปที่ แปดพัน รอบ แปดพัน รอบ โอเคนะครับ โอเค แปดพัน รอบก็น่าจะพอดี แล้วก็กดเซฟ อันนี้คือระยะการแจ้งเตือนนะครับ มันจะอยู่ที่ห้า แจ้งเตือนที่ห้าร้อยรอบประมาณหรือเจ็ดร้อยรอบ หรือศูนย์ ตั้งที่ สองร้อยห้าสิบก็ได้ โอเคนะครับ เรากดเซฟ อันนี้ความสว่างของ ไฟชิปไลท์ นี่ระดับประมาณนี้ นี่สว่างมาก ประมาณนี้ก็พอ แล้วก็กดเซฟ โอเคครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนหน้าจอนี่ก็ ตอนนี้มันไม่โฟกัส ฝนก็จะตกละ อ่า อันนี้ เลขใหม่ที่เราวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว วิ่งไปหนึ่งพัน หนึ่งร้อย สี่สิบหกกิโล นี่คือทริป A ทริป B เนี่ยก็คือรอบเครื่องครับ รอบเครื่อง รอบเครื่องตามนี้ เวลาเราสตาร์ทเครื่องมันจะเป็นรอบเครื่อง ตอนนี้คือ ไมล์รวมนะครับ นี่คือ อัตราการกิน ยี่สิบห้า กิโลต่อลิตรไม่ประหยัดเท่าไหร่ อันนี้คือ ที่เราใช้น้ำมันไปในถังครับ น้ำมันในถังน่ารู้สึกว่าจะเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด ลิตรครึ่ง นี่ใช้ไป สี่ ลิตรแล้วจากน้ำมันเต็มถัง นะครับ อันนี้คือเวลานะครับ เวลาบอกอะไรก็ไม่รู้ นี่คืออัตราการกิโลต่อ อัตราการกินกิโลต่อลิตรครับ นี่ไฟเกียร์ว่าง นี่ไฟเกียร์ที่บอก อันนี้คือ อ่า การคูณรอบนะครับ แล้วก็ น้ำมัน เกจน้ำมัน เวลา แล้วก็ ความเร็วนะครับ อ่า นี่คือความเร็ว แล้วก็ อุณหภูมิ ความร้อนนะครับ นี่คือไฟเกียร์ N เกียร์ว่าง แล้วก็ อ่า น้ำมันเครื่อง ไฟน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไฟ เอ บี เอส นะครับ ไม่รู้จะมองเห็นไหม นี่คือ ไฟสูงนะครับ อ่า รอบ แต่รุ่นใหม่จะถึง มีเลขสองนะครับ ครับ ขอบคุณครับ จบเพียงแค่นี้ครับ